สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับข้าวตอนชาแนลนะครับวันนี้เป็นร้านหนึ่งนะที่ ผมดูใน สารภาพตามตรงว่าไปดูรีวิวใน Facebook มานะครับแล้วก็เผอิญนะครับว่าเห็นเขาขายในแก๊ปเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับชื่อร้านอะไรครับ ใช่ครับร้านนี้ครับก็คือว่าเป็ดย่างจักรพรรดิร้านนี้เขาเน้นเรื่องเป็ดนะเพราะว่าชื่อเป็ดก็ เด่นออกมาตั้งแต่ชื่อร้านแล้วนะครับแล้วเขายังมีไอตัวของหมูกรอบด้วยเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าข้าวตอนชาแนลจะรีวิวเมนูอะไรนะครับในคำว่ามีเป็ดย่างเข้ามาผสมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเด็ดแค่ไหนครับ มากันละครับสำหรับเมนูวันนี้ครับโอ้โห นี่คือเป็ดย่างครับเมนูบะหมี่เป็ดย่างครับ คลุกก่อนนะขอคลุกทีนึงนะครับ ทางร้านเนี่ยเขาไม่แปลกเหมือนกันว่าไม่มีน้ำเป็ดแต่ว่าผมได้สั่งไข่พะโล้มานะครับก็เลยแบบว่า ปกติบะหมี่เป็ดย่าง จะมีน้ำพะโล้มาด้วยนะน้ำอะไรนะน้ำเป็ดย่างมาด้วยใช่ไหมอ่ะแต่ว่านี่ ไม่มีแต่ว่าผมใส่พะโล้มาด้วยเนี่ยวันนี้สั่งไข่พะโล้มาด้วย มา เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะครับเอาลองน้ำพะโล้ก่อนแล้วกันนะแบบคลุกคลุกคลิกๆนะครับ ชิมน้ำพะโล้ก่อนนะครับ เป็ดย่างที่นี่นะครับไม่ได้ออกหวานแต่ว่าออกกลมกล่อมนำนะครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาชิมเส้นก่อนนะ ว่าจะเด็ดแค่ไหนนะครับนี่โอ้โหเส้นบะหมี่ลวกมากำลังดีแล้วเงาเลยนะครับ ตัวบะหมี่นะครับนุ่มแล้วก็ ไม่เหนียวอ่ะ กำลังดีกรึบกับนี่ว่าลวกแบบมีประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวมาลองชิมเป็ดนะดูเป็ดครับเนี่ย หนาๆเลยเนี่ย นะครับ ชิมครับหนึ่งคำเน้นๆครับสำหรับเป็ดย่าง ตัวเป็ดย่างผมบอกให้ นะครับตัวหนังเขาเนี่ยตรงนี้จะออกรสหวานรสชาติหวานหน่อยๆแต่พอไปเจอกับเนื้อเป็ดที่แบบรสชาติแบบกลมกล่อมนะครับเค็มนิด เค็มเจอหวานแล้วพอดีเป๊ะ ถือว่าเด็ดครับเนี่ย เดี๋ยวขออีกคำนะขออีกคำนะสำหรับเป็ดนะครับพร้อมเอานี่เอาพร้อมบะหมี่เลยนะ นะครับเนี่ยหนึ่งคำเน้นๆครับ ตาม ขอบะหมี่ตามนะครับ ลงตัวครับบอกเลยผ่านครับ บะหมี่เป็ดย่างนะครับมา ไหนๆก็ไหนๆต้องลองสั่งมาดูครับนี่คือ เกาเหลาหมูกรอบ แปลกมากที่นี่เขาไม่ให้ไอตัวน้ำจิ้มหมูกรอบแสดงว่าต้องมั่นใจละในรสชาตินะครับก็คือว่าผมสั่งเป็นเกาเหลามานะครับแล้วก็ใส่หมูกรอบ เดี๋ยวลองชิมซุปก่อนนะครับว่าจะเด็ดไหม น้ำซุปกลมกล่อมเลยครับ นะครับมีรสชาติในตัวเองนะครับเดี๋ยวมาชิมหมูกรอบสิ หนึ่งคำว่าจะเป็นยังไงนะครับเน้นๆเลยนะครับ ตัวหมูกรอบไม่ต้องพูดถึงครับเข้มข้น แล้วก็ หนังกรอบนะครับโอ้โหถือว่าได้รสชาติหมูเต็มๆน้ำมันยังไม่ค่อยมีเลยดูดีๆนะครับ ถือว่าคุ้มนะได้รสชาติหมูเข้มๆเอามากินคู่กับเป็ดย่างเป็นเกาเหลานะครับ ถือว่าเด็ดครับผ่านครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเมนู เป็ดย่างจักรพรรดินะครับร้านนี้อยู่แถวแม่โจ้นะครับแถวหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้เลยนะครับร้านนี้เนี่ย พูดก่อนว่าตัวเป็ด เซอร์ไพรส์มากหนังเขาออกความหวานนิดนึงแล้วก็ตามด้วยความเค็มของเนื้อซึ่งเป็นปกติความเข้มข้นของเนื้อนะครับกินแล้วมันลงตัว match มาก ตัวเส้นลวกออกมาได้ดีนะครับติดนิดเดียวอันนี้ผมไม่ทราบหรือว่าทางร้าน เราสั่งผิดหรือยังไงนะฮะก็คือว่าตัวจริงๆเนี่ยกินบะหมี่เป็ดย่างมันต้องมีน้ำซอสเป็ดเนี่ยราดนะอันนี้อาจจะเป็นสูตรของเขานะฮะแต่ว่าพูดถึงปกติเราจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ กลับมาตัวของหมูกรอบเกาเหลาเนี่ยถือว่าผ่านเลยนะครับตัวหมูกรอบนี่ค่อนข้างจะอร่อยนะครับแต่ก็ขาดเหมือนกันก็ไม่ได้มีน้ำจิ้มแต่ว่าถ้าใครทานที่ร้านน่าจะมีนะครับยิ่งอาจจะชูรสชาติความอร่อยของหมูกรอบได้ขึ้นไปอีกนะครับผมบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆนะครับร้านนี้เด็ดครับยังไงต้องลองครับ